ติดทีมชาติแน่นอนแล้วครั้งนี้ซีเกมเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้างบอกพี่ๆเขาหน่อย
ดีใจมากครับที่แบบที่โค้ชผู้จัดการทีมครับที่ให้โอกาส
เป้าหมายเป็นยังไงบ้างเราลงในอีเวนต์อะไรบ้างโค้ชบอก
ยัง
นะแต่คาดว่าจะเป็นบทเป็นเป้าหมายเป็นไงบ้างบอกพี่เขาหน่อย
เป้าหมายก็ ซ้อมซ้อมมาก็ซ้อมดีครับแล้วก็เป้าหมายเราก็ ทั้งทีมชุดแล้วก็ สี่คนครับ
ครับก่อนก่อนหน้านี้ครับก่อนก่อนที่จะมาติดทีมทีมชุดซีเกมเคยดูพี่ๆเขาเล่นในซีเกมบ้างไหมดูบรรยากาศในการแข่งขันซีเกมเนี่ยเป็นยังไงสำหรับเรา
ก็ ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็แล้วผมก็ติดมาครั้งแรกด้วยครับ ตื่นเต้นครับแล้ว ก็ดูพี่ๆเขามาตลอด
เข้ามาแคมป์มาซ้อมกับพี่ๆเป็นไงบ้างหลังจากเราดูเขามาตลอดแล้วได้มาซ้อมร่วมกันแล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างในแคมป์นี้
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาซ้อมกับพี่ๆเขา ก็แบบได้มาแบบมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ ทำให้ผมดีขึ้นครับแล้วก็ซ้อมดีขึ้น